อยากคุยกับแฟนเก่าให้ทำแบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกนะครับคือคุณจะต้องเปลี่ยนรูปโปรไฟล์คุณนะครับโดยให้คุณนะครับไปปรับลุคก่อน เพราะว่าหน้าเดิมคุณครับเขาลิงก์นะครับเขาเชื่อมโยงนะครับเขาเชื่อมต่อนะครับหน้าเดิมคุณนะกับความรู้สึกแย่ๆนะครับ ดังนั้นนะครับให้คุณไปเปลี่ยนสีผมครับเปลี่ยนเครื่องสำอางนะครับ เปลี่ยนการแต่งตัวนะครับ เปลี่ยนเครื่องแต่งหน้านะครับ เปลี่ยนลุคของคุณนะครับแบบ before after นะครับให้เขาแบบว่าจำไม่ได้ให้สมองเขานะครับ คิดว่าเป็นคนใหม่นะครับ อันนี้เราต้องหลอกสมองเขานะครับ ให้สมองเขาคิดว่าคุณเป็นคนใหม่ครับ ข้อที่สองครับคุณอย่าขยายความนะครับ คือการที่เรานะครับไปคุยกับเพื่อนเขาขอให้ช่วยคืนดีให้หน่อย พ่อแม่เขานะครับช่วยพูดให้ขอคืนดีให้หน่อยหรือไปโพสต์นะครับในโซเชียลนะครับว่าเออเนี่ยตอนเนี้ยโดนทิ้งนู่นนี่นั่นนะครับเป็นมันเป็นการขยายความนะครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดเขาอยากกลับนะครับเขาสมมติว่าเขาหายโกรธคุณแล้วนะเขาอยากกลับแต่ว่าปรากฏว่าคุณไปโพธนาแล้วนะครับ คุณไปบอกให้พ่อแม่เขารู้แล้ว เพื่อนเขารู้หมดแล้วนะครับแถมโซเชียลรู้หมดแล้วนะครับว่าเฮ้ยคุณมีปัญหากันคุณเลิกกันนะครับคราวนี้เขาจะกลับยังไงล่ะครับเขาจะกลับเขาก็กลัวเสียหน้า เพราะว่าถ้าเกิดเขากลับก็แสดงว่าเขาเป็นคนผิดสิใช่ไหมครับคนอื่นก็จะคิดแบบนั้นนะครับ พอคุณไปทำแบบนี้เขาจะกลับเขาก็กลับไม่ได้ครับแสดงว่าคุณไปปิดทางตัวเองครับดังนั้นอย่าขยายความครับ ข้อที่สามครับให้คุณนะครับศึกษานะครับว่าเขามีปมชีวิตอะไรนะครับเขามีบุคลิกอะไรนะครับเขามีปมทรัพยากรไหมเขามีปมนะครับต้องการการดูแลไหมนะครับเขาเป็นบุคลิกยังไงนะครับเขาเป็นพ่อพระไหมเป็นเพลย์บอยไหมนะครับหรือว่าเป็นพวกอีโก้สูงนะครับแล้วก็ให้เอาปมชีวิตเขาครับกับบุคลิกของเขาครับมา create นะครับมาสร้างสรรค์โพสต์ของเรานะครับที่เราจะโพสต์เพื่อจะตอบปมชีวิตของเขานะครับแล้วก็ให้เข้ากับบุคลิกของเขานะครับเวลาเขามาส่องแล้วครูการันตีเลยครับว่ายังไงก็ส่องนะครับแฟนเก่ายังไงก็ส่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ต้องบอกเลยว่าเเขาบล็อกนู่นนี่นั่นเขาบล็อกเขาก็ไปหาคนอื่นนะครับมามาเปิดส่องคุณอยู่ดีนะครับขอให้คุณทำอย่างเดียวเปิดสาธารณะครับเปิดกรงนะครับให้เขาเข้ามาให้เราเชือดนะครับพอคุณนะครับโพสต์ในเรื่องของปมชีวิตเขาเนาะนะครับจี้ปมชีวิตเขาจี้บุคลิกเขานะครับเขาจะรู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคำตอบในชีวิตของเขานะครับอันนี้นะครับวิธีการวิเคราะห์ปมกับบุคลิกนะครับไปทบทวนได้ในคลาส Dark X นะครับสะกดจิตแฟนเก่าให้คลานเข่ากลับมาครับจะมีสอนไว้หมดนะครับว่าต้องวิเคราะห์ยังไงนะครับแล้วปมไหนนะครับเราจะต้องโพสต์ยังไงนะครับ พอเขามาส่องบ่อยๆส่องบ่อยๆเขาจะรู้สึกว่าคุณนี่แหละนะครับคือคนที่ตอบโจทย์ชีวิตเขาได้ครับแล้วเดี๋ยวเขาจะทักคุณมาเองครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหานะครับอยากให้แฟนเก่ากลับมานะครับคุณแนะนำมาลงคลาส Dark X นะครับสะกดจิตแฟนเก่าให้กลับมาครับคลาสนี้นะครับจะทำให้แฟนเก่านะครับคลานเก่าเข่านะครับกลับมาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องงอไม่ต้องไม่ต้องตื้อนะครับวันนี้นะครับถ้าเกิดอยากให้แฟนเก่ากลับมานะครับต้องรีบนะครับเพราะเดี๋ยวเขาไปเจอคนใหม่คราวนี้เขาไปอินคนใหม่คุณคุณก็จะไม่เห็นนะครับหน้าแฟนเก่าของคุณไปอีกตลอดชีวิตครับใครสนใจนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ